ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 23 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อเขาทั้งสองมาถึงที่ซึ่งพระเจ้าตรัสบอกเขาไว้ อับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาที่นั่น เรียงฟืนเป็นระเบียบแล้วมัดอิสอัคบุตรชายวางไว้บนแท่นบูชาบนฟืน แล้วอับราฮัมก็ยื่นมือจับมีดจะฆ่าบุตรชาย แต่ทูตของพระเจ้าเรียกเขาจากฟ้าสวรรค์ว่า อับราฮัม อับราฮัม และท่านตอบว่า พระเจ้าข้า ทูตสวรรค์ว่า อย่าแตะต้องเด็กนั้นหรือกระทำอะไรเขาเลย เพราะบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า ด้วยเห็นว่าเจ้ามิได้หวงบุตรชายของเจ้า แต่ยอมถวายบุตรชายคนเดียวของเจ้าให้เรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 20 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอให้พระเกียรติจงมีแด่องค์ผู้ทรงฤทธิ์ กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อพยพบทที่ 33 ข้อที่ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ฝ่ายพระองค์ตรัสว่าเราเองจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้พัก อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจฝากชีวิตของคนที่เจ้ารักไว้กับเราเถิด จงให้พวกเขา อยู่ภายใต้การดูแลและการปกป้องของเรา พวกเขาจะปลอดภัยในหัตถ์ของเรามากกว่าในมือของเจ้า ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าให้คนที่เจ้ารักกลายมาเป็นรูปเคารพในจิตใจของเจ้า ทั้งเจ้าและเขาก็จะตกอยู่ในอันตราย จงจดจำถึงวิธีการที่เราใช้เพื่อลองดูใจของอับราฮัมและอิสอัค เราได้นำให้อิสอัคเข้าใกล้ความตายอย่างยิ่งเพื่อปลดปล่อยอับราฮัมให้เป็นไทยจากการบูชาลูกของตนเอง เราเกลียดการบูชาสิ่งอื่นใดที่นอกเหนือจากเรา ไม่เว้นแม้แต่การบูชาที่มาในรูปแบบความรักของพ่อแม่ก็ตาม ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าฝากมอบคนที่เจ้ารักไว้กับเรา มือของเจ้าก็จะว่างและสามารถยึดหัตถ์ของเราไว้ เมื่อเจ้ามอบผู้อื่นไว้ในความดูแลของเรา เราก็จะเทพรลงมาเหนือพวกเจ้าได้อย่างเต็มที่ เราเองจะไปกับพวกเขาไม่ว่าที่ใด และจะให้พวกเขาได้พัก เช่นเดียวกัน เราจะอยู่กับเจ้าด้วยเมื่อเจ้าวางใจในเรา และมอบทุกสิ่งไว้ในหัตถ์ของเรา ลูกเอ๋ย จงเชื่อในเราและคอยดูสิ่งที่เราจะทำเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
หากแม้นเราได้โลกมาครองอับจนหม่นมองเพราะต้องสิ้นชีพชีวี ประโยชน์อันใดไม่มีชีวิตลองคิดอีกที คิดครวญทวนซ้ำให้ดี ว่าจีองค์พระเยซู โลกนี้เป็นเพียงบ้านชั่วคราวสิ้นชีพอับเฉา แล้วเราจะไปแห่งใด จะมีสุขสันต์หรือจะทนทุกข์ระทมมากมายพระเยซูชี้ทางไกล พร้อมไปเป็นผู้นำทาง ชนะตนเองให้แบกกางเขนแล้วตามพระองค์ ชีพชื่นยืนยงคงอยู่เป็นนิจ